Best of Wellness Award รางวัลของธุรกิจสุขภาพยอดเยี่ยม แห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด บริษัท TheiConGroup จำกัด ผู้นำด้านสินค้าสุขภาพที่มียอดอัตราเติบโตกว่า สามพัน ล้าน
สวัสดีครับ ผมพอลวรัตพลวัฒวกุลจากบริษัท TheiConGroup ครับ วันนี้มารับรางวัล Best of Wellness Award ครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็ภูมิใจมาก ๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการส่งเสริมให้คนไทยหลาย ๆ คนได้มีอาชีพ ซึ่งเป็นสัมมาอาชีพนะครับ บนโลกออนไลน์ได้ประสบความสำเร็จนะครับ เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์กลายเป็นนักธุรกิจออนไลน์มืออาชีพครับ อยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วฟ้าหลังฝนมันสดใสเสมอแหละครับ โควิดจะไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปหรอก ก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะฝ่าฟันนะครับ แล้วก็ผ่านทุกๆปัญหาไปได้ อยากให้อดทนครับ อยากให้ย้อนกลับมาพัฒนาตัวเองให้มากยิ่งขึ้น และเชื่อเถอะครับ ไม่ว่าในวิกฤตการณ์ใด ๆ ก็ตาม จะมีคนที่สามารถรวยสวนกระแสฝ่าวิกฤตนะครับ หรือเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นเนี่ยได้เสมอ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับ